ในขั้นตอนนี้นะครับผมจะพูดถึงวงจรบัญชีตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับแต่ว่าเราก็จำเป็นจะต้องมารู้โจทย์กันก่อนนะครับว่าเราจะใช้โจทย์ไหนนะครับมาบันทึกบัญชีกันนะครับในตัวอย่างนี้ผมจะใช้โจทย์ของโรงงานนุ่มเจริญนะครับซึ่งในโจทย์ก็จะให้ยอดยกมาซึ่งเป็นข้อมูลตอนต้นมาก่อนนะครับณวันที่1มกราคม 25x1 แล้วก็จะให้รายการค้าที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมมานะครับจนถึงสิ้นเดือน มีรายการปรับปรุงอยู่ด้วยกัน4ข้อนะครับข้อที่1ก็ให้บันทึกค่าเสื่อมราคาข้อที่2ให้คำนวณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 5% จากยอดลูกหนี้นะครับข้อ3ก็คือให้บันทึกค่าสาธารณูปโภคค้างจ่ายนะครับส่วนข้อที่4เนี่ย มันเป็นรายการที่จะต้อง นำไปปรับหามูลค่าของสินค้านะครับโดยโจทย์ระบุว่า กรณีบันทึกสินค้าแบบสิ้นงวดก็คือแบบ periodic เนี่ยนะครับตรวจนับสินค้าพบว่ามีวัตถุดิบคงเหลือเท่านี้งานระหว่างผลิตคงเหลือเท่านี้และสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือเท่านี้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยให้มาเฉพาะถ้าเราใช้โจทย์นี้บันทึกบัญชีสินค้าเมื่อสิ้นงวดเท่านั้นแต่หากเราบันทึกบัญชีสินค้าแบบต่อเนื่องจะไม่นำข้อมูลนี้มาใช้ในการมาบันทึกบัญชีนะครับนี่คือโจทย์นะครับที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องทราบเบื้องต้นก่อนเราจะใช้โจทย์นี้มาบันทึกบัญชี สินค้าแบบสิ้นงวดและแบบต่อเนื่องนะครับใช้โจทย์เดียวกันเลยแต่ทำ2วิธีนะครับเพื่อเราเห็นถึงความแตกต่างของทั้ง2วิธีนะครับ การลงบันทึกรายการของ การบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic กันก่อนนะครับว่าตั้งแต่ต้นยันจบนั้นมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปเลยนะครับ วันที่2นะครับ ยอดยกมาเราจะไม่นำมาบันทึกบัญชีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นยอดคงเหลืออยู่ในบัญชีแยกเพศอยู่แล้วเราจะนำข้อมูลที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมมาใส่นะครับรายการแรกก็คือวันที่2ซื้อวัตถุดิบเป็นเงินสด 50,000 นะครับ เราก็จะเดบิตด้วยซื้อ วัตถุดิบ 50,000 เครดิตด้วย เงินสด 50,000 ต่อไปนะครับรายการวันที่5เบิกวัตถุดิบทางตรง 7,000 บาทวัตถุดิบทางอ้อม 1,000 บาท เราก็ไม่ลงบันทึกบัญชีนะครับเพราะเนื่องจากเป็นการบันทึกบัญชีสินค้าเมื่อสิ้นงวดจะไม่ลงบันทึกบัญชีการเคลื่อนไหวของวัตถุดิบนะครับดังนั้นวันที่5เนี่ยจึงผ่านนะครับไม่ลงรายการ ต่อไปวันที่10ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ 320,000 บาทนะครับ ในวงเล็บต้นทุน 160,000 บาทในส่วนของต้นทุนที่เขาในวงเล็บไว้ให้เนี่ยเขาให้มาสำหรับการบันทึกรายการ สินค้าแบบต่อเนื่องนะครับแต่แบบ periodic แล้วเราจะไม่สนใจข้อมูลที่เป็นต้นทุนนะครับเมื่อเราขายดังนั้นเราก็จะลงบันทึกบัญชีขายเป็นเงินเชื่อนะครับตามปกติ วันที่10จึงเดบิตด้วยลูกหนี้ การค้านะครับ และเครดิตด้วยขาย สินค้า ด้วยยอดเงินนะครับก็คือ 320,000 บาท วันที่ 10 เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็คือวันที่ 28 ในระหว่างเดือนนะครับ มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นดังนี้ก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 รายการก็คือค่าเช่าอาคารโรงงาน ค่ารับรอง ค่าเดินทางนะครับ เราจะนำข้อมูลดังกล่าวมาลงรายการกันตามชื่อที่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นวันที่ 28 เราจึงเดบิตด้วยค่าเช่าอาคารโรงงาน 40,000 บาท ค่ารับรอง 10,000 ค่าเดินทาง 6,000 นะครับ ทั้งหมดจ่ายเป็นเงินสดนะครับ เราจึงเครดิตด้วยเงินสด เอามารวมกันนะครับ เป็นยอดเงินสดที่จ่ายไปทั้งสิ้นก็คือ 56,000 บาท นี่คือรายการของวันที่ 28 นะครับ ต่อไปนะครับ วันที่ 29 ต่อ ค่าแรงที่เกิดขึ้นในเดือนนี้เท่ากับ 100,000 บาท ซึ่ง 100,000 บาทนั้นประกอบด้วยค่าแรงทางตรง 80,000 และค่าแรงทางอ้อมนะครับ 20,000 เราก็จะลงตามชื่อที่เกิดขึ้นเลยนะครับสำหรับวันที่ 29 ก็เดบิตด้วยค่าแรง ทางตรง 80,000 ค่าแรงทางอ้อม 20,000 นะครับ รวมกันเป็น 100,000 ยังไม่จ่ายค่าแรงนะครับ ดังนั้นจึงตั้งเป็นค่าแรงค้างจ่ายไว้ก่อนนะครับ จึงเครดิตด้วยค่าแรงค้างจ่าย รวมกันนะครับก็คือ 100,000 บาท ต่อไปนะครับก็คือวันที่ 30 นะครับ สิ้นเดือนตรวจพบว่าสินค้าสำเร็จรูปนะครับที่ผลิตได้เนี่ยนะครับ มีต้นทุนเท่ากับ 100,000 บาทนะครับสำหรับการบันทึกบัญชีตามวิธีนี้จะไม่มีการบันทึกบัญชีมูลค่าของสินค้าเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะเราตรวจนับเลย ดังนั้นในวันที่ 30 นะครับ จึงไม่มีการลงบันทึกรายการ ว่ามีสินค้าสำเร็จรูปเพิ่มขึ้นนะครับ จะเห็นว่านะครับผมนำข้อมูลจากโจทย์นะครับ มาลงในสมุดรายวันทั่วไปครบแล้วนะครับ ดังนั้นขั้นตอนต่อไปของเราก็คือนำข้อมูลจากสมุดรายวันทั่วไป ผ่านไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไปนะครับ แต่อย่าลืมว่าเราจะต้องมีบัญชีแยกประเภท ซึ่งเป็นยอดยกมาค้างไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นของเก่า แล้วค่อยนำข้อมูลในสมุดรายวันทั่วไปที่เกิดขึ้นใหม่ในเดือนมกราคมนั้น ผ่านไปยังบัญชีแยกประเภท